สจ.สมบัติ กาญจนวัฒนาอดีตประธานองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาเปิดโครงการขับขี่ปลอดภัย ลดอุบัติเหตุของอบต.บุ่งขี้เหล็กนำโดยนายกมงคลบัตรสูงเนินผู้นำท้องที่ท้องถิ่นผู้บริหารอบต.บุ่งขี้เหล็กสวมหมวกนิรภัยเวลาขับขี่รถมอเตอร์ไซค์จากบ้านใหญ่โกกรานไปบ้านโคกมะกอก ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูงเนินบ้านฉันรายงาน
คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน บอกเด้อฉันที่ช่วยอะไรได้ จะกินข้าวหรือว่าจะมาร้องเพลงเราเป็นกันเองเด้อไม่ต้องเกรงใจกัน คนกันเองเดดาดีเดดาดีเดดาดีดาดีดาดีเดดาดีเดดอกเด เดดาดีเดดาดีเดดาดีดาดีดาดีเดดาดีเดดอกเด ยาโมคือโซ่ทองคล้องดวงใจจะทำอะไรให้มีความรักสามัคคี มาทั่วมารวมสร้างความดี มาทั่วมาสร้างมิตรไมตรีเพื่อเป็นศักดิ์ศรีให้คนโคราชบ้านเองเพื่อเป็นศักดิ์ศรีให้คนโคราชบ้านเอง เอ้าเฮ้อ เดดาดีเดดาดีเดดาดีดาดีดาดีเดดาดีเดดอกเด เดดาดีเดดาดีเดดาดีดาดีดาดีเดดาดีเดดอกเด หลวงพ่อคูณคือศูนย์รวมจิตใจท่านสอนเราให้รู้จักเสียสละ ให้สร้างประโยชน์ทำความดีมีธรรมะ ท่านสร้างโรงพยาบาลท่านสร้างโรงเรียนท่านสร้างพระสอนให้เราลดละไม่ยึดติดกับสิ่งใดให้แต่สิ่งดีงามเพื่อประโยชน์แก่ส่วนรวม เฮ้อ เดดาดีเดดาดีเดดาดีดาดีดาดีเดดาดีเดดอกเด เดดาดีเดดาดีเดดาดีดาดีดาดีเดดาดีเดดอกเด คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน บอกเด้อฉันที่ช่วยอะไรได้ จะกินข้าวหรือว่าจะมาร้องเพลงเราเป็นกันเองเด้อไม่ต้องเกรงใจกัน คน กันเอง เดดาดีเดดาดีเดดาดีดาดีดาดีเดดาดีเดดอกเด เดดาดีเดดาดีเดดาดีดาดีดาดีเดดาดีเดดอกเด ที่เที่ยวก็เที่ยวแบบยูเนสโก เขาอีโตจีโอพาร์คอยากเชิญข้ามทะเลสอบอเมืองสีคิ้วสูงเนินเฉลิมพระเกียรติพิมายมีค่าเหลือเกินจะมาเที่ยวก็เชิญแหล่งอารยธรรมจะมาเที่ยวก็เชิญแหล่งอารยธรรม เออ จงภูมิใจในถิ่นไดโนเสาร์จงภูมิใจที่เขาใหญ่คือมรดกโลก ทั้งป่าสงวนชีวมณฑลสแกราช ศูนย์วิจัยรักษาป่าของชาติยูเนสโกประกาศโคราชดีเด่นด้านสิ่งแวดล้อม คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน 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 บอกเด้อฉันที่ช่วยอะไรได้ จะกินข้าวหรือว่าจะมาร้องเพลงเราเป็นกันเองเด้อไม่ต้องเกรงใจกัน คนกันเอง เดดาดีเดดาดีเดดาดีดาดีดาดีเดดาดีเดดอกเดคนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน ดอกเด คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน